สวัสดีทุกคนด้วยวันนี้เราอยู่ในการสอนสร้างเกม RPG Maker MZ ตอน 2 แล้ว คือตอนที่แล้วมีคนคอมเมนต์บอกว่า อยากให้ NPC 1 ตัวมีหลายอีเวนต์หลาย quest แล้วพอทำ quest เสร็จก็จะเอา NPC มาเข้าร่วมปาร์ตี้ได้ ซึ่งวันนี้เราจะสอนการจัดปาร์ตี้แล้วก็การทำ quest เพื่อที่จะให้ตัวละครสามารถเข้าปาร์ตี้เราได้ เรามาที่ Database กันก่อนแล้วตรง Actor นี้ทุกคนจะเห็นว่ามันจะมี Actor ก็คือเป็นตัวละครที่เราสามารถปรับแต่งได้ว่าไอตัวเนี้ยให้หน้าตามันเป็นยังไงโมเดลเป็นยังไงอะไรประมาณนี้ ซึ่งในคลิปนี้เนี่ยเราจะใช้เป็นตัวละครที่มันมีมาให้แล้วกันละกันนะ ก็จะมีประมาณนี้ซึ่งเราสามารถเขียนคำอธิบายชื่อเล่นคลาสหรือว่าจะเป็นพวกเลเวลแบบ max level ก็ได้คำอธิบาย item อะไรพวกนี้เราสามารถปรับแต่งได้หมดเลยว่า base เราจะให้เป็นยังไง แล้วก็มาที่ system ตรงนี้ starting party ก็คือตอนเริ่มเกมมาจะให้ในปาร์ตี้เนี่ยมีใครบ้าง ซึ่งเราก็สามารถทำให้ตอนเริ่มมาเนี่ยมี 2 ตัวละครก็ได้เช่นกัน แล้วจะปรับแต่งว่าอยากจะให้ตอนเริ่มเกมมามีกี่ตัวละครในปาร์ตี้เรามีใครบ้าง เราสามารถปรับแต่งตรงนี้ได้หมดเลย แล้วก็แบบปรับแต่งตัวเอกก็ปรับแต่งตรงนี้ได้เช่นกัน ซึ่งวันนี้เราจะเอาออกก่อน เราจะให้ตัวเอกมีตัวเดียว โอเค เราสร้างอีเวนต์ใหม่ขึ้นมา เราจะให้ตัวนี้เป็น NPC ตัวละครสำหรับที่เราจะทำ quest ในวันนี้ ซึ่งอย่างแรกและแรกสุดเลยเราก็ต้องให้ตัวละครนี้มี dialog โดยการกด show text แล้วก็ใส่ไอคอนไปเราจะตั้งชื่อตัวละครตัวนี้กัน เราก็จะตั้งชื่อไว้ว่าเป็นน้อง น้องจุงก็แล้วกันน้องจุง แล้วน้องจุงก็พูดว่าสวัสดี สวัสดีนะจอร์จก็ให้ตัวละครตัวนี้มันทักทายไปก่อน จากนั้นเราก็ทำการก๊อปไออันนี้มาวางอีกรอบ ซึ่งเราจะทำเทคต่อไปกัน ซึ่งเทคนี้จะเป็น text quest บอกว่า นายพอจะช่วยไปเอาสมุนไพรมาได้ไหม อะไรประมาณนี้ เป็นสมุนไพรแบบ3อันน่ะ3อันแบบเด็ดๆเลยอะก็คือเงื่อนไขก็คือเราต้องมีสมุนไพร3อันเราถึงจะผ่าน quest นี้ได้ โอเค มันก็จะเทคขึ้นประมาณนี้ไอ้เทคมันตกไปแล้วอะปรับนิดนึง เพราะว่าช่องมันมีจำกัด พอมันอยู่ด้านในแบบนี้เราก็ถือว่าโอเคแล้ว ต่อไปเราก็จะทำการสร้างตัวแปรขึ้นมา ซึ่งในตัวแปรเนี้ยเราจะใช้เป็นตัวกำหนดว่า เราผ่าน quest ไปถึง quest ที่เท่าไหร่แล้ว โอเค เราก็จะกดเข้ามาแล้วก็กด control variable ซึ่งเราจะทำการคลิกตรงนี้แล้วก็สร้างชื่อตัวแปรใหม่ขึ้นมา เราจะให้ตัวแปรนี้มันชื่อว่าขั้นตอนแล้วก็แล้วกันนะ เพราะว่าจะได้บอกง่ายๆดีว่าตอนนี้ถึงขั้นตอนเท่าไหร่ เราก็กด add ไปแล้วก็ใส่เลขตัวนี้เป็นเลข1หมายความว่าหลังจากที่เราทำอะไรเสร็จแล้วเนี่ยไอ้ค่าขั้นตอนเนี่ยมันจะบวก1แล้วหลังจากนั้นเราก็จะ copy แล้วก็ paste event นี้แล้วก็ลบหน้านี้ทิ้ง จากนั้นเราก็จะทำการติ๊ก variable ตรงเนี้ย ตรงนี้ให้กลายเป็นเลข1หมายความว่าตอนเนี้ยถ้า variable ตรงเนี้ยมันกลายเป็นเลข1ปุ๊บมันจะมาหน้า2ทันที ก็คือจะมาเป็นขั้นตอนตรงนี้เป็นหน้าอีเวนต์หน้าที่2นั่นเอง เพราะว่ามันตรงเนี้ยถ่ายละเราก็กด text แล้วมาวางเลย แบบเราอยากให้มันแบบไอสวัสดีจอร์จเนี่ยไม่ต้องสวัสดีละ ให้มันมาหน้านี้แทนมันก็จะประมาณนี้ แล้วเดี๋ยวเรามาเขียนเงื่อนไขกันว่าต้องมีสมุนไพร3อัน เราจะมากดตัวนี้ เอ้ยเดี๋ยวก่อนนะ เราไปปรับตัวนี้ก่อน ตัวนี้อย่าลืมปรับเป็นขั้นตอนด้วย มันนับ variable ผิดอันนะเมื่อกี้ โอเค เรากลับมาตัวนี้ใหม่ แล้วเราก็คลิกเข้ามา จากนั้นเราก็กดไปที่เลข4ตรงนี้จะมีคำว่า item แล้วก็กด item เข้าไป แล้วเราก็เลือกไอเทมสมุนไพรที่เราสร้างไว้เลย แต่ว่าถ้าเราทำแบบนี้ตัวเกมมันจะไม่รู้เลยว่า เรามีกี่ชิ้น ทีนี้เราลบไปก่อน เดี๋ยวคราวนี้เราจะสร้างอันใหม่แต่ว่าเรามาตรงนี้ก่อน เรามา control variable ตรงนี้ จากนั้นเราจะสร้างตัวแปรใหม่ขึ้นมา อันนี้เราจะตั้งชื่อตัวแปรนี้ว่าเป็นตัวแปรที่ชื่อว่า number ก็แล้วกัน เพราะว่าเราจะเอาไว้เก็บข้อมูลเลขตัวนี้ แล้วไอตัวแปร number เนี่ย เราก็ทำการกดมาที่ Game Data แล้วก็เปลี่ยนให้ไอตรงเนี้ยมันกลายเป็นไอเทมที่ชื่อว่าสมุนไพร ก็คือตัวเกมมันจะนับว่าเรามีสมุนไพรกี่ชิ้น เราก็จะเก็บค่าไว้ใน number ที่เราตั้งไว้นั่นเอง ซึ่งพอเราตั้งตัวแปรบอกว่าไอ้ number เนี่ยเท่ากับจำนวนสมุนไพรแล้วก็ตั้งอันล่างออกมาแล้วก็เหมือนเดิมตรงนี้ แต่ว่าเราจะเปลี่ยนจากไอ้ไม่เก็บตรงนั้นไปเก็บเป็น variable ตรงนี้แทน แล้วก็ปรับเป็น number แล้วก็จำนวนเท่ากับเท่าไหร่ ถ้าจำนวนเท่ากับ 3 จะถือว่าตรงเงื่อนไข เราก็ทำการ copy text มาแปะตรงนี้ แล้วก็ตั้งบอกว่า โอ้สุดยอดมากเลยจอร์ดเอาไม่เรื่องเปลี่ยนภาษาละ เปลี่ยนภาษาก่อน โอ้สุดยอดมากเลยจอร์ด ขอบใจนายมากๆเลย แต่ว่า เดี๋ยวเราจะให้มันมี quest ต่อแล้วก็บอกตัวละครบอกว่า เออ แล้วเราก็มีอีกอย่างนึงให้นายช่วยนะจอร์ด และหลังจากนั้นเราก็ทำการเช็คดูก่อน apply ไปก่อน โอเค ตอนนี้เรามี quest มีอะไรเรียบร้อยละ แต่ว่าตอนเนี้ยเรายังไม่มีสมุนไพรเว้ยเราสร้างอีเวนต์ขึ้นมา จากนั้นเราก็หาภาพสมุนไพรที่เราต้องการเลยว่า เราอยากจะได้สมุนไพรแบบไหน ซึ่งรู้สึกว่าทอเซตอันนี้มันจะไม่มีใช่ปะ งั้นเดี๋ยวเราใช้เป็นไอกระถางต้นไม้อันนี้ไปก่อนแล้วกัน อันนี้น่าจะใช้แทนได้ โอเค แล้วก็ใส่ show text เข้าไป คุณได้รับสมุนไพร ก็ตามปกติของแบบฟังก์ชันไอเทมแล้วก็คือแบบคุณได้รับไอเทมหนึ่งอันอะไรประมาณนี้ แล้วเราก็ใส่เข้าไปว่าได้รับไอเทมชิ้นนี้ก็ใช้ไอเทมแล้วก็ไปที่สมุนไพรแล้วก็เป็น increase ทีนี้เราก็ทำการสร้างสิ่งที่เรียกว่าการลบอีเวนต์นี้ก็คือเราอยากให้มันเก็บได้แค่ครั้งเดียวใช่ไหม เราก็ทำการกดมาตรงนี้ แล้วมันจะมีคำว่า exit event process เราไม่แน่ใจว่าอันนี้หรือเปล่าเดี๋ยวลองก่อน ไม่รู้ว่าอันนี้หรือเปล่า เพราะว่าเราจำได้ว่ามันมีสองอันนะอันเนี้ย พอกดปุ๊บทำไมกดไม่ได้วะ อ๋อ อ๋อโอเคเราลืมปรับตรงนี้ property ปรับเป็น same as character นะ ไม่งั้นมันจะไม่ได้อยู่ช่องเดียวกับ character พอมันเป็น same เนี่ยเราสามารถกดได้แบบนี้เห็นไหม ไม่หาย ไม่หายจริง แต่ว่าสมุนไพรรู้สึกว่าจะได้มานี่ โอเค เดี๋ยวเราแก้ก่อน ตรงนี้ไม่ใช่ exit event นะ เพราะว่ามันไม่ลบ event เพราะฉะนั้น มันน่าจะอยู่หน้าสองตรงนี้นี่ นี่ไง ลบอีเวนต์ก็คือมันจะลบอีเวนต์เข้าไปเลย อีเวนต์มันก็จะหายไปเลย แต่ว่าถ้าเราใช้วิธีนี้ในการลบอีเวนต์เนี่ย อีเวนต์มันสามารถ spawn ใหม่ได้เรื่อยๆทุกครั้งที่เราเปลี่ยน map ก็คือเราไป map โน้นแล้วกลับมา map นี้ มันก็จะกลับมาเหมือนเดิม เหมือนเป็น item ที่สามารถฟาร์มได้เรื่อยๆ ทิ้งแล้วก็วางเลย3ชิ้น เราก็จะเก็บได้3อันตัวนี้ เราก็มาเช็คกันว่าน้องจุ้งของเราเนี่ยว่าไงบ้าง สวัสดีนะจอร์จเรามีเรื่องอะให้ช่วยอะไปเก็บสมุนไพรมาหน่อย พอเรากดขึ้นแบบนี้แสดงว่ามันขึ้นมาไอหน้าสองละเราก็เก็บสมุนไพรไปให้ครบ3อัน อันนี้เราเก็บไม่ครบนะ เดี๋ยวเราลองคุยกับน้องจุ้งดู น้องจุ้งบอกไปเก็บให้ครบ3ก่อนดิ เก็บละเก็บละ แล้วพอเรากลับมาคุยก็บอกว่าเราไม่เอา แย่เนี่ย โอเคทุกคนเราน่าจะ ต้องแก้อะไรนิดหน่อย คือไอ้ dialog บอกว่าให้ไปเก็บมันขึ้นซ้ำใช่ไหม เพราะว่าเราเอาไว้ด้านบนเลย พอไว้ด้านบนมันจะ run อันบนก่อน เพราะฉะนั้นเราจะแก้โดยการมากดตัวนี้แล้วกด edit เราจะเพิ่ม else เข้ามา เพื่อที่จะให้ฟังก์ชันมันเปลี่ยนก็คือว่า ถ้าในกรณีที่มันเก็บครบ3เนี่ย เราจะไปอันบน แต่ว่าถ้าเราไม่มีสมุนไพร3อันเนี่ย มันจะมาอันล่างแทนก็คือเป็น else มันก็จะขึ้นบอกว่า เฮ้ย ฉันอยากได้สมุนไพร3อันนี้ ก็หมายความว่าในกรณีที่สมุนไพรเราไม่ถึงเนี่ย มันจะมาอันล่างแทน มันก็จะเป็นประมาณนี้ สมมติว่าเราไปคุยกับ น้องจุ้งน่ะ น้องจุ้งก็สวัสดีจอร์จฉันให้ไปช่วยหน่อย แล้วมันก็จะขึ้นอันนี้เอาไว้เห็นไหม หมายความว่าพอเราทำการเก็บครบ3อันเนี่ย แล้วมันตรงเงื่อนไข if ของเราเนี่ย มันจะไม่ run อันล่าง มันจะ run อันบนก็คือ โอ้ใช่เลยขอบใจนะจอร์จ ก็คือตรงเงื่อนไข ถ้าไม่ตรงเงื่อนไขมันจะไปอันล่างที่เป็น else แทน โอเค ก็คือต่อไปเราก็จะทำการก๊อปไอขั้นตอนเนี่ยบวก1เอามาใส่ตรงนี้ เพื่อที่เราจะทำหน้าต่อไปกัน ต่อไปเราก็จะทำ quest ต่อไปให้มาบอกว่า ให้ไปจัดการกอบบินแล้วกัน ให้ไปจัดการกอบบินเพื่อทำ quest ต่อไปให้สำเร็จ ไปจัดการกอบบินใจเกเรให้หน่อย แล้วต่อไปเราก็ มีประมาณนี้ จากนั้นเราก็ทำการเพิ่มอันนี้เข้าไป นี่ ปรับเป็นที่คิดเพื่อที่เราจะเอาสมุนไพรออกจากตัวเรา3ชิ้น เป็นเงื่อนไขก็คือส่ง quest ก็คือเอาสมุนไพร3อันให้น้องจุ้งแล้วเราก็ copy อันใหม่ออกมา ซึ่งไอหน้า3เนี่ยเราจะทำเป็นอีเวนท์ที่จะเช็คว่าเราทำการจัดการ monster แล้วหรือยัง อย่างแรกเราก็ลบให้หมดเลย แล้วเราก็ทำการเพิ่มตรงนี้เปลี่ยนเป็นเลข2เพราะว่าหน้า1มาหน้า2หน้า2ก็มาหน้า3ใช่ไหม แล้วทีนี้เดี๋ยวเราจะทำสวิตช์ใหม่ขึ้นมา ซึ่งเราจะให้สวิตช์ตัวนี้เป็นตัวกำหนดว่าเราได้ทำการกำจัด monster ไว้ยัง ให้มาตรงนี้ กดเข้าไปเสร็จปุ๊บก็ทำสวิตช์ใหม่ขึ้นมาเป็นอันที่2ก็ตั้งชื่อสวิตช์ว่าจัดการ monster แล้วอะไรประมาณนี้ ก็เช็คว่าเราไปจัดการ monster ยังแล้วก็ติ๊ก else ด้วย แล้วก็เอาข้อความเดิมที่เป็น quest เนี่ยเอาใส่ใน else เหมือนเดิม ก็คือถ้า quest ยังไม่เสร็จมันก็จะขึ้นข้อความด้านล่างแล้วข้อความด้านบนที่เราจะใส่ไปก็คือโอ้สุดยอดมากเลยจอร์จนายทำได้เยี่ยมมากอะไรประมาณนั้น ก็ถือว่า quest ได้ทำการสำเร็จเสร็จสิ้นลุล่วงเรียบร้อยแล้ว เพราะฉะนั้นเราขอเข้าร่วมตีกับนายด้วยก็แล้วกันนะ อะไรประมาณนี้ พอพิมพ์ข้อความเสร็จปุ๊บเราจะเป็นคลิกเข้ามาแล้วก็มาที่หน้าแรก หน้าแรกหน้าสองอะหน้าแรกนี่ตรงนี้ตรงนี้ ตรงนี้ก็คือการ add member เข้าปาร์ตี้แล้วก็จะ add ตัวละครนี้เข้าปาร์ตี้มา เราก็จะประมาณนี้ หลังจากนั้นก็กด new แล้วก็ self switch เหมือนเดิม self switch A เมื่อเราไม่ใช้อันไหนแล้วเราก็ self switch A on เพื่อที่จะให้อีเวนต์นี้มันหายไป พอแบบเอาเข้าตีปุ๊บมันก็จะหายไปทันทีมา แล้วก็มาลองสร้างต่อไปก็จะเป็น Goblin ใช่ไหม ซึ่งเราก็จะเลือกโมเดลมาก่อน แต่รู้สึกว่ามันจะไม่มี Goblin นะ ก็เอาไอ้ตัวนี้ไปก่อนแล้วกัน แล้วเราก็ทำการสร้าง dialog ขึ้นมาเป็นหน้า Goblin มีไหมว่าหน้า Goblin อ่ะ น่าจะไม่มีหน้า Goblin นะ งั้นเราก็เอาตัวละครอื่นแทนไปก่อนแล้วกันนะ ก็เอาเป็นตัวไหนดีวะ เอาสักตัวหนึ่งก็เป็น ที่มันเหมือนกอบบิน มันไม่เหมือนกอบบินสักตัวเลยอะ งั้นเอาเป็นเด็กเกเรปะเป็นกอบบินหน้าเด็ก นี่หน้าเด็กอ่ะ ก็จะพิมพ์แบบ dialogue ไปว่าแบบเฮ้ยเฮ้ยมองอะไรอะไรประมาณนี้ก็ เรายังไม่ได้ จะทำให้เราสามารถโจมตีได้ตอนนี้ก็คือเราจะให้มันเช็คก่อนว่า เราไปรับ quest นั้นมายัง ถ้ารับแล้วเราก็จะสามารถตีกอบบินตรงนี้ได้ โดยการ ทำการคลิกมาที่ตรงนี้ก่อน ทุกคนจะเห็นตรงนี้ใช่ไหมว่ามันบวก1บวก1ใช่ปะ ซึ่ง quest goblin มันจะอยู่หน้านี้ก็คือบวก2หมายความว่าเราต้องให้มันเช็คค่าว่า2ไหม ถ้า2ก็ทำให้ สามารถเปลี่ยนฟังก์ชันเป็นฟังก์ชันต่อสู้ได้ เราจะเลือกมาตรงนี้ตัวรับค่า จากนั้นมาที่ variable แล้วก็ติ๊กเข้ามาที่ขั้นตอน ตัวนี้ ถ้าขั้นตอนเท่ากับ 2 แล้วก็ใส่ else Else ก็คือถ้าขั้นตอนไม่เท่ากับ 2 ก็คือจะขึ้นอีเวนต์ว่าเฮ้ยเฮ้ยมองไวแต่ว่าถ้าขั้นตอนเท่ากับ 2 เราก็จะให้ขึ้นฉากต่อสู้ขึ้นมา แล้วก็เปลี่ยน dialog ให้เป็นแบบว่าเฮ้ยแกจะมาจัดการข้าอย่างเงี้ยเหรองั้นแน่จริงก็เข้ามาสวยอะไรประมาณนั้น เพื่อที่จะแบบตั้งให้มันต่อสู้ก็ เดี๋ยวเราทำการ double click มาตรงนี้ก่อน ไอหน้า3มันจะมีคำว่า battle process ทุกคนจะเห็นว่ามันจะให้เลือกอันนี้ได้ ทุกคนเลือกไปก่อนเดี๋ยวเราจะพาไปตั้งค่าว่ามันตั้งค่ายังไง ทุกคนก็มาที่ database เหมือนเดิม database ของเรา จากนั้นมาที่ enemy ซึ่ง enemy เนี่ยมันจะเป็นตัวเก็บว่าเป็นศัตรูพวก monster พวกนี้ก็จะมีค่าให้ตั้งแบบ max HP max mana พลังโจมตีพลังป้องกัน แล้วก็ของที่สามารถ drop ได้จากตัวละครตัวนี้ แล้วก็เป็นพวกเลเวลกับเงิน ส่วนอันนี้จะเป็นท่าว่ามันมีท่าโจมตีท่าไหนบ้าง อะไรประมาณนี้ ซึ่งตรงเนี้ยเรายังไม่ต้องไปยุ่งกับมัน เรามาตรงนี้ ตรงนี้คือ troop troop ก็คือกลุ่ม monster ว่าเราจะให้กลุ่มเนี้ยมันมีตัวอะไรบ้าง มีกอบบินหนึ่งตัว แล้วก็เอาอย่างอื่นมาคะได้แบบเอาอีกามาอะไรอย่างนี้ แล้วก็เอาบอสมาด้วย ก็คือเราสามารถตั้งได้อย่างอิสระว่าเราอยากให้อีกหนึ่งตี้เนี่ยมีอะไรบ้าง แต่เราจะเอาเป็นกอบบินหนึ่งตัวแล้วกัน แล้วก็ตั้งชื่อกลุ่มนี้ว่ากอบบินใจเกเร ก็คือ quest ของเรานั่นเอง แล้วเราก็จะทำการกลับไปที่ตรงเมื่อกี้ นี่ตรงนี้ที่เราใส่ไว้เห็นไหมไอ้ battle process มันจะกลายเป็นกอบบินใจเกเรละ เพราะเมื่อกี้เราไปเปลี่ยนไอ้กอบบิน3ตัวให้เป็นตัวเดียวอ่ะ แล้วพอเราตีเสร็จเราก็จะทำการให้มันเช็คว่า เราตีเสร็จย่างโดยการมาที่ control switch แล้วก็ไอจัดการกอบบินเนี่ยติ๊กให้เป็น on on หมายถึงว่าเราได้ทำการจัดการกอบบินตัวนี้เรียบร้อยแล้ว พอเรียบร้อยเสร็จปุ๊บ เราก็ apply แล้วก็มา test กันก่อนว่ามันใช้ได้ผลหรือเปล่า เราก็เดินไปคุยกับไอ้กอบบินมันก็จะบอกว่า เฮ้ยเฮ้ยมองอะไร เพราะว่า quest เราเนี่ยมันยังไม่เสร็จ แล้วพอมาคุยตรงนี้ก็สวัสดีจอร์ดอยากให้ไปเก็บสมุนไพรให้หน่อย เอาทำไมไม่มาอันนี้เลยวะ เดี๋ยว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 เราเข้าไปเช็คก่อนทุกคนทำไมมัน skip วะอ๋อเราใส่สลับกันข้างบนกับข้างล่าง ข้างบนกับข้างล่างเราสลับกันทุกคน เราต้องเอาไอ else เนี่ยไปอยู่ด้านบนนะ แล้วก็เอาไอข้างบนมาข้างล่าง เราเขียนสลับกันแน่เลย อ่ะ อย่างนี้ อย่างนี้ก็ถือว่าเสร็จก็คือมันจะขึ้น dialog แบบนี้ อันนี้ ส่วนด้านบนนี้ก็คือเมื่อเก็บครบ 3 อัน ถึงจะสามารถมาส่ง quest ได้ อ่ะ แล้วก็มาเริ่มกันใหม่อีกรอบ เราก็เดินไปที่น้องจุ้งก่อนเลยแล้วน้องจุ้งก็จะบอกว่า ไปเก็บสมุนไพรมา3อันนะจอร์จเราก็ทำการไปเก็บสมุนไพรให้น้องจุ้ง แล้วก็เก็บมาให้หมดเลย พอเก็บมาปุ๊บส่งน้องจุ้งน้องจุ้งก็บอกว่า โอ้ยเยี่ยมเลยมีอีกอย่างให้ช่วยไปจัดการกอบบินใจเกเรให้หน่อย แล้วเราก็จะทำการมาต่อยกับกอบบินแล้วแกจะจัดการเช่นล้อเข้ามา แล้วมันก็จะเกิดการต่อสู้สุดดุเดือดขึ้น เราก็ตีไปก่อนเลยเดียวก็แตกเรียบร้อย แล้วก็สวิตช์ตอนนี้น่าจะ on แล้วเราก็กลับไปเช็คดูอ่ะ โอ้ยว้าวเจ๋งมากเลยจอนายแน่มากเราขอเข้าร่วมปาร์ตี้นี่เรียบร้อย ทีนี้ก็เข้าร่วมปาร์ตี้เราเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าตอนนี้กอบบินมันยังไม่หายนะ เพราะเรายังไม่ได้ตั้งค่าตรงนี้ เราก็ทำเหมือนทุกทีเลยก็คือทำการกดสวิตช์แล้วก็ self switch A control on แล้วก็ new page event แล้วก็ให้มันติ๊กเป็นสวิตช์ A on ก็เหมือนเดิมที่เราบอกประจำก็คือว่า มันพอสวิตช์ A on แล้วมันก็จะมาหน้า2แล้วหน้า2มันไม่มีอีเวนต์อะไรเลยก็คือมันจะหายไปเลย ก็คือครั้งเดียวอ่ะมันไม่เหมือนไอ้สมุนไพรนี่นะเพราะสมุนไพรมันจะ respawn ทุกครั้ง แล้วไอ้ตัวนี้มันก็จะทำงานเป็น1 2 3 4ตามตัวเลขที่เราเขียนไว้ ก็คือถ้าเราอยากจะให้มันมีเพิ่มเนี่ยเราก็แค่ก๊อปหน้าอีเวนต์นี้วางแล้วก็เปลี่ยนเลข2นี้ให้เป็นเลข3เป็นเลข4เป็นเลข5 quest มันก็จะเป็น quest ต่อเนื่องที่แบบว่าต้องทำหลายครั้งมากๆกว่าจะจบ แล้วก็สามารถเปลี่ยน dialog แล้วก็เปลี่ยนเงื่อนไขได้หมดเลยว่าเราอยากให้ quest เป็นยังไง ซึ่งมันก็จะมีประมาณนี้ก็มีแบบ quest เก็บสมุนไพรก็คือเก็บไอ้3ชิ้นนี้ แล้วก็มี quest ไปตบกอบลิน เป็น quest กับตบกอบลินกับ quest เก็บของ โอเคต่อไปเราจะแถมให้อีกอันนึงเป็น quest ที่จะต้องเอาเงินมาจ่าย ถ้าไม่มีเงินมาจ่าย quest ก็จะไม่สำเร็จ เป็น quest ที่ต้องใช้เงินนั่นเอง เราก็จะกลับมาที่อีเวนต์ตัวเดิมของเราก็คืออีเวนต์น้องจุ้งของเรานั่นเอง เราเข้าไปเลยแล้วหลังจากนั้นเราก็มาที่หน้า3หน้า3เสร็จปุ๊บ เราก็จะทำการกดก๊อปวาง แล้วก็เปลี่ยนตัวนี้เป็นเลข3เหมือนที่เราบอก แต่ครั้งเนี้ยเราจะเปลี่ยนพวก dialog กับค่าบางอย่างแล้วก็เอาอันนี้ออกก่อน ลบก่อน แล้วก็เปลี่ยน dialog เป็นแบบว่า นายเจ๋งมากเลย แต่ว่าฉันเนี่ยมีอีกสิ่งที่ฉันอยากจะขอ ฉันอยากจะขอนายเป็นอย่างสุดท้าย แล้วก็ก๊อปวาง แล้วก็บอกว่า พอจะมีสัก200ไหม200เสร็จปุ๊บ เราก็จะอันเนี้ยมันก็จะเป็น quest ใหม่แล้วเห็นปะเนี่ย quest goblin เสร็จปุ๊บมันก็จะมา quest นี้ เป็น quest พอจะมีสัก200ไหม แล้วเราจะมาหน้านี้ต่อแล้วก็ลบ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 ให้หมดเลย นี่แล้วเราก็จะใส่เหมือนเดิม เหมือนตอนที่เราทำสมุนไพรเลยก็คือจะให้มันเช็คค่าว่า เราอ่ะมีเงินกี่บาท มีกี่โกนะ จริงๆมันมีวิธีที่ง่ายกว่าตัวนี้แต่ว่าเราจะใช้วิธีนี้ไปก่อนเพราะว่าวิธีนี้มันค่อนข้างที่จะ global แล้วก็สามารถใช้ได้หลากหลายกว่า ก็นี่ number เท่ากับ200แล้วเราก็ ใส่ตัวนี้ไปว่าพอมีสัก200ไหม ถ้ามีก็จะขึ้นไปอันบน ถ้าไม่มีก็จะเป็น else ด้านล่าง โอเค ต่อไปเราก็จะให้เกมมันรู้ว่าไอ้ค่า number ที่เรากำลังหาอยู่เนี่ย มันคือ game data แล้วก็เป็น โกอยู่ไหนวะ อยู่ตรงไหนวะ น่าจะอยู่ตรงอื่นๆปะอ่ะ นี่ไง gold เท่ากับจำนวนเงินของผู้เล่น Number เท่ากับจำนวนเงิน ถ้า number เท่ากับ 200 เกิดอีเวนต์ ประมาณนี้ ต่อไปเราก็จะใส่ dialog เข้าไปว่า โอ้ สุดยอดมากเลยจอเดี๋ยวไปก๊อปมาดีกว่าก๊อปเอาแล้วก็มาวางแล้วเปลี่ยนมันง่ายกว่า ก็บอกโอ้ สุดยอดมากเลยจอร์จงั้นเราขอเข้าร่วมตีนะแล้วกันนะ ก็คลิกเข้าไปแล้วก็ change party member เหมือนเดิม แล้วก็ใส่ตัวละครที่2เข้าไป add เพิ่มเข้าไป แล้วก็เหมือนเดิมที่เราทำประจำก็คือ switch A on ด้วย ถ้าไม่ทำนี่ตัวละครมันจะแยกร่างนะ ก็จะประมาณนี้ อันนี้ก็คือเสร็จละ มีเงิน 200แล้วก็จะมา 5 ทีนี้เรากดโอเค แล้วก็เราจะหาทำที่หาเงินก่อน เราจะเอากล่องตรงนี้มา แล้วเราก็จะหากล่องเจ๋งๆสักอันหนึ่งที่มันพอใช้ได้ เอาเป็นสักกล่องหนึ่งแล้วกัน อันนี้ แล้วกล่องนี้มา แล้วก็เหมือนเดิม show text เพราะถ้าเราไม่ show text เนี่ย เกมมันจะไม่บอกว่าเราได้เงิน เราต้องเป็นคนใส่ show text เองทุกคน แล้วก็เขียนว่าแบบได้รับเงิน 200 บาท อะไรอย่างงี้ แล้วเราก็ change gold increase 200 ก็คือได้เงิน 200 บาท แล้วก็สิ่งที่เราทำประจำก็คือ switch A on เพื่อที่ว่ามันจะได้ไม่เปิดซ้ำด้วยแบบ unlimit แล้วก็ switch A on เหมือนเดิม แล้วก็ก๊อปวาง เอาอันนี้ออก แล้วก็ติ๊ก show switch A on ด้วย แต่ถ้าลืมติ๊กเดี๋ยวมันจะมาอันที่2ก่อนนะ ก็คือว่ามันจะไล่จากอันเยอะสุดก่อน ในกรณีที่ไม่มีเงื่อนไขนะ ก็คือมันจะมา2ก่อน ในกรณีที่มันมา2ได้ มันจะมา2เลย มันจะข้าม1ไปเลย เพราะฉะนั้นอ่ะ นอกจาก1อ่ะ เราต้องใส่เงื่อนไขไปด้วยว่า เงื่อนไขคืออะไร มันถึงจะมาหน้านี้ แล้วก็ใส่สวิตช์ A ไป แล้วก็ test โอเค แล้วก็พอจะมีสัก200ไหม เราก็มาเปิดกล่องตอนนี้ เราก็ได้ตังค์200 ตอนนี้มี205โกละ เดินไปคุยพอจะมีสัก200อะไรวะเนี่ย เดี๋ยว ไปเช็คก่อน อ๋อ โอเค คือเราใส่ตรงเนี้ยเท่ากับ200ไอ้เท่ากับเนี่ย คือมันต้องเป๊ะนะ คือถ้าเกิน200หรือน้อยกว่า200ไม่ได้ เพราะฉะนั้นอ่ะ เราต้องเอาที่เป็นเครื่องหมายมากกว่า หรือเท่ากับ จะเป็นรูปลูกศรแล้วก็มีขีดด้านล่างอย่างนี้ ก็คือมากกว่า200หรือเท่ากับ200คือไม่จำเป็นต้อง200เป๊ะเหมือนเมื่อกี้คือมันต้อง200อ่ะ เรามี205มันก็เลยไม่นับ โอเครับเรื่องพอมาถึงตอนนี้ก็มี200ไหมเราก็มาเปิดกล่องเรามี205บาทตอนนี้ แล้วก็บอกว่านี่พร้อมเข้าตี้เรียบร้อยทีนี้เราก็ได้ตัวละครเข้าตี้มาเรียบร้อยนะฮะก็จะประมาณนี้นะสำหรับวันนี้ว่ามีอะไรบ้างว่ามีอีเวนต์เก็บสมุนไพรมีตีกอบบินแล้วก็มีหาเงิน200บาท ก็จะมีประมาณนี้วันนี้แต่ว่าถ้าทุกคนอยากจะทำ quest ที่มันแตกต่างจากอันเนี้ย ทุกคนก็สามารถมาเปลี่ยนตรงแบบฟังก์ชันตรงนี้ได้ว่าเงื่อนไขคืออะไรซึ่งมันมีทั้งแบบ actor จำนวน item ว่ามี item อะไรในตี้หรือยังมี skill นี้ไหม มีชื่อว่าอะไรอะไรประมาณเนี้ย ก็คือเราสามารถตั้งได้หมดเวลาอยากได้อะไรบอกว่า enemy 1เท่ากับอะไรนี้ก็จะประมาณหนึ่งนะแต่ว่านี่ตัวนี้จะมีโกด้วยเหมือนที่ใช้อันกับอันเมื่อกี้ก็สามารถใช้อันนี้ได้เหมือนกันแต่ว่า ปกติเนี่ยเราจะใช้ตัวเมื่อกี้มากกว่าเพราะว่ามันสามารถรับค่าได้เยอะกว่าแล้วก็หลากหลายกว่า อันนี้เหมือนกันเลยเหมือนอันเมื่อกี้เลยอันนี้คือแบบมีจำนวนเงินเท่าไหร่เหมือนกันเลยนี่โอเคสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากที่มารับชมกันวันนี้เราก็สอนประมาณนี้ใครมีอะไรสงสัยสามารถคอมเมนต์ได้เลยเดี๋ยวเราทำคลิปให้ว่าอันนี้ทำยังไงอะไรยังไง ก็จะประมาณนี้นะของวันนี้ก็บ๊ายบายไว้เจอกันใหม่